ตัวในอีกห้าวินาที
ปลาหมูสีเขียวเออสีเหลือง
เอาครับตกแรงมากมาเล่นฟาร์มบาดนี้
อู้ผิดอู้ผิด
เล่น
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น
อู้หมาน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 
แข่งน้อยนึง ไว้ไป กระนำซัมเมอร์เซลกับซานิดครับ
ปลาทูวันนี้หมานแล้วปลาทู
บ่มีตัวยืนเราก็ต้องเล่นเน้นยืนครับมื้อนี้
ปลาหมู
มาแล้ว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 อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่อง
ใกล้ๆนานได้ดีกว่ากะมา
ถอย
ใจเย็นๆเด้ออย่าฝ่าบวกเด้อ
ไปนี่ดีกว่า หมูนี้ดีได้เยอะกว่าป่าใหญ่ โว้จีดอก
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
ป่านี้โดนจะหลายแล้วไง
ถอย
First blood!
ว่ามาทางนี้ก่อน
อืมคือบ่ได้ฮอดเวลสี่
ปลาอยู่ตรงนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ได้เก็บเบิดทุกตัว
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาละเริ่มแจกละ เอาเวลสี่แล้วครับ
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
เออใจเย็นนะแม่ อืมซานิดไปแล้วครับ
โจมตี ซานิส ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บวกแมงหมดแล้ว โอ้ยอยากว่า
You have been defeated.
บ่ทันได้โดดได้หยังซ้ำ
มันสะดุ้งป่าปลอดภัย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ปลาทู
มาแล้วมันสิมาเอา
ฉันจัดการได้
ปล่อยมันครับเฮาไปเอา
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
มังกรดีกว่า
ถอย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี รวมตัว
ผลลัพธ์ You have been defeated.
ว่ามันอยู่สองตัวแล้วมันอยู่สี่ตัว
An ally has been defeated.
จันตั้ง วันป่าวิทย์
หาเว้ยเดี๋ยวตามแล้ว กลับมาได้สุดยอดเติบเลยล่ะ เวลสั้นนิดไปเวลหาแล้วครับ
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
เอ้ยว่าเตียเตียกะ
ยืนในครับอย่างเดียวตอนนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปลาในนั่นแหละ
Dragon has been defeated.
นี่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ่าเมืองน่ะบ่ใกล้
An enemy has been
ป้อมเลนมังกร
อ๋อแต้ม
defeated.
ของเราถูกโจมตี
แรกมาแล้วครับสบายใจ
Defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ฝากดู buff แดงให้ที ฝากดูแลป้อมด้วย
มันโดดข้ามลอย
ฝากดูแลป้อมด้วย
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราใส่เว้ยปอมมาครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยสั้นนี่มาซอยเสยวะ
Enemy ultimate.
มาสิโดดใส่อีกได้มั้งเนี่ย
รางวัลก็ใส่อ่ะ
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
ถอย
Enemy onslaught.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Enemy bloodbath.
ถอย ถอย
มันถอยบ่ได้แล้วมันมาแล้วเนาะ
An ally has been
เอาได้บ่บ่ได้จักตัว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บุบบุบโอ้โห
Your tower has been destroyed.
เอาสั้นนิดก็ได้นั่นน่ะโอ้เรียบร้อย
Enemy legendary.
ได้ตลอด
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
สู้กูฟาร์มบ่ได้เลย
ถอย
ฟาร์มบ่ได้เขายึดขว้างปลาเลย
ถอย
อันนั้นมาละดีละ ป่าบูด้วย
เอาดาเอาบังก่อนครับ
An ally been defeated. Enemy legendary.
ถอย
ปลาลินมาได้ โอ้ ก้อนหมานป่า
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
จีนเนาะ มาสักตัวแล้วปลาจีนน่ะโอ้ละละอย่างนี้ ป่าบ้า
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
ว่าจะเอาไปแบ่งปลาส้ม
ถอย
อ่า
ถอย
จัดมาเลย งามงาม
ต้องมีตัวลาดครับหมดลาดบ่ได้ดอก สวยงามครับ ช็อตนี้
เมื่อกี้มันเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันโดด
โจมตี super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อย่าได้ไว้โอ
รวมตัว
ยังไม่พักกำลังม่วนเนาะ อ้าวสองย้ำแล้วนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว โจมตี
โอ้จังพูดมันได้ผัด
Onslaught.
เสียดายเนาะ
Enemy ultimate.
กดติดยากซื่อจนมันเข้าป้อม
ถอย ถอย
ปลาลินนักขนาดน่ะ แต่ว่ามันข้ามลายเนาะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ถอย
ความเจ็บปวด
ท่านนี่น่าจะมาตีมังกรแล้วตอนนี้
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
บ่ตีไว้
เอาไม่ค่ะเอา
โจมตี
ไปใส่หนอ เดี๋ยวรอก่อนครับ เดี๋ยวไว้โอกับแลนมา อืมอยู่นั่น
Shut down.
โอ้ยปลาลินมานั่นแหละ
มาแล้วจะพามาตีมังกร
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
รวมตัว
โอ้โห อื
โจมตี
บ่ถึง
Bloodbath.
บ่ถึงว่ะ
Down.
เที่ยวเที่ยวถือสนิทฟาดดิ
An enemy has been defeated.
ถอยก่อน
พ่อหนูใส่
เอาเลยเนี่ย
ใส่ชุดคลุม
สวยงาม เมียดลาดไป โอ้โหตีแปรบ่เขา
รู้ไหม จะจะมามาจะส่งอะไรนี่นั่น
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยโอ้ยเยอะมองมานั่นคือ ไม่มา
โอ้เที่ยวโดนลวงหลัง
Ally has been defeated.
ถอย
ได้ ดูดิ
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
โจมตี สุกา
สุกาบางๆครับนำเลยนี่โอ้ย
Ally has been defeated.
ที่เคย
You have defeated an enemy.
ต้นหลัง หลังชั้นหรือข้างๆชั้นแสดงว่า ตรงนี้มัน มันมี
โจมตี กาลี
สามารถไปซื้อขนมได้ใช่ไหม
ฝากดูแล
ทำเล่นมาเลยครับ
เวลาเราจะเราจะไปซื้อขนมตีโทษนะ
หวังว่านี่จะไม่
ถอย โจมตี
โจมตีเลยไม่ต้องตรงบางนะ
อีฟ้าหนูหาเอาอย่าเพิ่งใส่กางเกงก่อน อยู่นี่
Have defeated an enemy.
นี่
เรายังอยู่ครับ
Enemy has been defeated.
โอ้ยโดดไปถึงแพนด้าก่อนเสียดายใช่ปะ
ถอย กำลังไป
เนี่ย เนี่ยถ้าบ้าน ถ้าบ้านไม่อยู่ในนี้ พี่แต่เรียนพี่แปลให้ พี่ชา ตัว
ระวัง Dark Slayer ระวัง Dark Slayer ให้ที
พึ่งออฟเลียนไปเลยครับ
โจมตี
เอาละ
Enemy has been defeated.
อย่างหน่อยก็มี damage อยู่
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยงามครับ เมดครับ
ฉันจัดการได้
เมดกับแค่ดีมี damage อยู่
ระวัง Dark Slayer ให้ที โจมตี
เอาวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวทำเล่นลางไปก่อน ในป้อมแท้
นี่เราจะไปไหน
Your tower has been destroyed.
ซาดิ
แม่ซื้อมาให้ใช่ไหมตั้งนานเลย
มายัง
มาตั้งนานเลย
โจมตี
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่า
โอ้โดดบ่ได้เพราะมันบ่เห็นมันอยู่ในป่าหญ้าพอดี จังหวะพอดีครับ จั่งซี้แหล้วบ่มีคนยืนบวกเห็นบ่ ง่ายกูเอาเหนียวมาเด้มึงจักบ่ <laughs> เฮ้ยโดดใส่อยู่แหม โดดใส่มังกรก็ได้ ตีได้ซะบ่บุนี่เปิดดาร์กมาเมื่อกี้นี้
ถอย
โฮเทลมายิงสวยดิ เฮ้ย โอ้ยว่ามันสิได้ป้อมนี้บ่ได้ซ้ำ
โจมตีป้อมศัตรูเลย ห้ามลังเล
เอาบ่ทันเกิด เออสองตัวนี้มานำกันได้จั่งใดวะ แค่ดีกับอันเมดมันไหมครับ
ว้ายตายแล้วขนมหนู
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
ขนมหนูบด
มานำกันเสย
พ่อ
กำลังไป
ขนมหนูบูดเรียงอันนึงมันหล่นอ่ะ
หล่นเฉยไปเก็บมาไป
ไหน แต่ว่า แต่ว่ามันบูด
อืมแพนด้า
แต่ว่ามันบูดเรียงข้างในอ่ะ พ่อมันบูดเรียงข้างในอ่ะหนูอยากกินแล้วอ่ะเขาบูดเรียงอ่ะข้าง
อืมเห็นบ่เนี่ย
อยากมามาอย่าพี่ขอกินด้วย
โอ้ยถือซ่านิดอีก
You have
แพนด้าเริ่มตีบ่เข้าแล้ว
destroyed a tower.
กินทีเดียว
โอ้เมียดมึงแห้งอะ
An ally has been defeated.
โอ้ซานิด
ถอย
An enemy
ซานิดโอ้ยบอกว่าให้หนี
ขอระวัง Dark Slayer ให้ที
ซานิดเอาดาร์กแล้วล่ะเรียบร้อยแล้ว
Your tower has been destroyed.
นี่แหละครับเกมบ่มีตัวยืนมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
Ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
จั่งใดจั่งสิยืนได้ล่ะผู้เดียวบัดนี้เอาไว้โอกันเนาะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี ถอย ป้อมในของเราถูกโจมตี
จึง
Enemy. Your tower has been destroyed.
Your tower has been destroyed.
สนใจ ยืนตีซื่อนี่
Super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
ทีมมาแล้วก็ยืนตีเลย
You have defeated an enemy.
แพนด้าเริ่มมีปัญหาละ
An enemy has been defeated.
ส่วนบังก็ว่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
นี่แหละกำลังไปเอาเลย
โจมตี
สู่สั้นนิดหน่อยมันโดดฟาดทีเดียวด้วยนี่สักไข่เอาไว้โอก่อนซะว่าแล้วเสียอีกแล้วโอ้ยขึ้นมาบ่ท่าน
Your team has destroyed a tower.
เอาเอา
An enemy has been defeated.
แล้วนี่ก็สวยแล้วครับนี่
Shut down.
โจมตี
ข้านี่ตายครับ มีโอกาสแล้วครับไปอย่างเดียว ไม่มีใครหยุดเราได้แล้ว เว้ยเว้ย โดดใส่ป้อมได้บาทเลย แพนด้ามาลวงหลัง
Enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
แพนด้าเอ้ย เสียระบบทีมเบิดว่ะ เอาอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้ว สู้ไว้โอ้บ่ได้ครับผม มันยังนำมาอีกอยู่เลย มันหัวเขาเรียนไว้นำมาสิมาคิวเขา อย่า อย่าเอ้ยเอ้ยว่าสองตัวกะย้อน
ถอย ถอย
อืมสนิทมาก เที่ยวจะตายกับพ่อ
An enemy has been defeated.
รถถึงว่าบ่ถึงครับ ซ้ำนี่ก็เรียนมาท่าน เออมึงจะมามึงจะมาเห็นเลือดหน่อยๆนี่ เลือดเด้งได้เฮ้ย โอ้ย ถึงไม่โอเด้งก้อนซ้ำ
Enemy double kill.
โอ้ย เที่ยวเฮ็ดงานอยู่ดอก
An enemy has been defeated.
ขายรองเท้าครับขายเลย
ช่วยด้วย
เอายังมาดีตัวนี้มา เอามาสับ ไม่กินของเย็น
ไม่ใช่
มึงดู
แม่ให้กิน
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
ไว้โอเหลืองเลยครับเนี่ย
ไม่ได้
โอ้ตายจ่อยหางไว้เกิดปุ๊บตายปั๊บเลย
คนไปตั้งมา
อย่าไปอย่าไปรู้คนยืนน่ะเนี่ย
ยัง
เที่ยวอย่าออกไปเลิกเลย
ยังต้อง
ว่าแล้ว สี่ตัวดิอ้อมอยู่หั่น
Ally has been defeated.
เที่ยวมันกับบ้าบวกแค่เดียว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เหลือตัวน่ารักครับบัดนี้ ตัวดาเมียดตายสิเบิดแล้ว
Double kill.
แลนสุดตีนเออกลับบ้าน
ถอย ถอย
โอ้แต่แต่ขีบตีป้อมนี่ก็สิแตกแล้วนี่
Shut down. Onslaught.
ถอย กลับไปกันบ้านก่อนระวัง
ท่านนี่ตายไปท่านนี่ตายแล้วครับเดี๋ยวไปเอาดาร์กเลย
เป้าหมาย
ยังไงอ่ะ
กี่ห้องหาพันแล้วครับ ตีดาร์กขั้นเดียวตายครับแบบนี้
พ่อแก้ให้นะ
บอ ไปซื้อมาสวยเปล่า
โจมตีป้อมศัตรู
เฮ้ยมาสุ่มแล้ว
ห้อยตัวหนู
เสียดายใช่ปะ มาเฝ้าพอดีเลย เฝ้ากันมามามา
รวมตัว
เขาเกิดไปแล้วนี่มามา แล้วสิบวกให้
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น
ขายรองเท้าทีมนะครับ โอ้ยถลำ
An ally has been defeated.
พ่อ
สูไฟโอบ่ได้แล้ว
Kill. An enemy has been
พ่อ
หืม
defeated.
แก้ให้นะ ผู้แก้ได้
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้โหเล่นอย่างเหนียวอ่ะ ป้อมเขาบ่ทันได้แตกอยู่
กินของเล็ก
ต้องกระจายไปล่อป้อมแล้วล่ะ บ่ซั้น
เค้กเลย
เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกนี่
ของอร่อย
กันดั้มตัวบักใหญ่
อันนี้ล่ะ โอ้ยอยาก อืม
กำลังรอเกิด
อร่อย เติมแล้วรสชาติไม่เหมือนกัน รสชาติเหมือนอะไรสักอย่างนี่แหละ มีรสนมสตรอเบอรี่
บ้านของเรา
ไม่โอแห้งดิอย่าไปอยู่ไกลเด้อว่าแล้ววะ
Has been defeated. ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
เนื้อค่ะ เงี้ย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 
ตอนนี้ผมเคลียร์คลิปสบายแล้วครับ
อะไร ทำไมยังสั่ง ไม่สั่ง
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ไง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ย
Been defeated.
โดดใส่มันบ่ทัน
อืม อร่อย
เหลือออฟเลนกับตัวน่ารัก <laughs> แน่นอนอีหลีเด้อ
Dominating. Down.
มันเฮ็ดหยังบ่ได้เนี่ยว่าแล้วตัว
An ally has been defeated.